อาหารหลักข้าวสวยใส่จานมาข้าวสวยนี่แหละ นะคะท่านลองทานข้าวสวยทั้งปีดูสิทานทุกวันเลย ที่เป็นแป้งทั้งหมดเนี่ยฮะสลับกันก็ได้อะวันนี้ทานข้าวเจ้าพรุ่งนี้ทานข้าวเหนียวมะรืน ขนมจีน มาเรื่อง อ่ะแป้งอ่ะขนมปังอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นแป้งทั้งหมดเลยนะแล้วลองทานแป้งอย่างเดียวทั้งปีเนี่ยลองดูซิว่าร่างกายท่านจะเป็นอย่างไร ทานแป้งอย่างเดียวฮะทานอาหารหลักอย่างเดียว เหมือนกันฮะพืชก็เหมือนกัน นะตลอดการทำการเกษตรของท่านเกษตรกรไทยบ้านเราอ่ะมีสักกี่ท่านฮะที่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ท่านใส่แต่ เอ็น พี เค ฮะแล้วท่านก็จะเปลี่ยนสูตรไปอยู่เรื่อยเปลี่ยนทุกปีอ่ะยี่ห้อปุ๋ยก็เปลี่ยนทุกปีทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะท่านเคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไมต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยทุกปีทำไมต้องเปลี่ยนยี่ห้อปุ๋ยทุกปี มันไม่ตอบโจทย์ไง มันไม่ตอบโจทย์ฮะที่ใส่ๆกันน่ะ ก็มันไม่ถูกต้องไงฮะมันไม่ใช่เท่านั้นมันไม่ใช่แค่ เอ็น พี เค ค่ะอาหารของพืชไม่ใช่แค่ เอ็น พี เค ท่านเกษตรกรจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ใหม่ นะคะอาหารของพืช นะไม่ใช่แค่ เอ็น พี เค เหมือนเหมือนคนเราเนี่ยนะเราทานข้าวก็ต้องมีกับ มีอาหารให้ครบถ้วนห้าหมู่นะหมูเห็ดเป็ดไก่ นะไขมันโปรตีนวิตามินเกลือแร่ใช่ไหมฮะวิตามินจากผักจาก